สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องจ๊ะจ๋ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างซิมตัวคุณแม่ คุณแม่ของหนูชื่อว่าแม่เอค่ะ จะมาสร้างซิมแม่เอกันนะคะ คิ้วแม่เอจะหนาเนาะ เดี๋ยวใส่คิ้วให้แม่เอ แต่ว่าผิวแม่เอก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้หนาไป อย่ามองข้ามคนอย่างคุณหญิงเอสิคะ อย่ามองข้ามนะคะ คุณแม่เอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย อุ้ยมีกล้ามเอา ให้มีนิดเดียวดีกว่าเนาะ สวยอะ ผู้ใหญ่ในซิมนี่สวยจริงๆเลยอะ คุณแม่จะเป็นคนผมยาวแล้วผมสีน้ำตาล แล้วคุณแม่ก็จะเป็นผมอยากโศก ตอนที่แม่ไปงานแต่งงานคุณป้าคุณแม่ทำผมทรงนี้ค่ะ แต่ผมปกติของคุณแม่ เอาทรงที่คล้ายที่สุดดีกว่านะคะ ทรงนี้แหละคล้ายสุดแล้ว แต่ว่ามันจะดูฟองฟองฟูฟูไปหน่อย พองไปอ่ะคุณแม่ขา นั้นขออนุญาตคุณแม่ทำผมทรงนี้แล้วกันนะคะ สวยมากเลยค่ะชอบจริงๆรักเลยอ่ะ ปากคุณแม่ไม่ใช่แบบเนี้ย ไหน เอาปากนี้ดีกว่า แต่ว่าตาคุณแม่สีดำมาทำไงดีได้แล้ว แล้วคุณแม่ก็เป็นคนที่แต่งตัวเรียบร้อยด้วย ชุดนี้แม่มีแต่ตรงเนี้ย เราใส่ชุดนี้เป็นชุดประจำวันของคุณแม่ดีกว่านะคะ อ๋อ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า คุณแม่ตอนหันข้างตะเกียสวยมากเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็เป็นคนที่เจ็บหลังใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้ ต้องใส่แต่แบบเนี้ย แบบแบนๆเรียบๆอะค่ะ ถ้าใส่ได้สูงๆก็ใส่ได้สูงนิดหน่อยนะคะ สูงไม่ได้เยอะ เราเอาชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้สวย นี่คือรองเท้า แล้วเราต้องแต่งหน้าให้คุณแม่คนสวยด้วยค่ะ ปากสีนี้แหละธรรมชาติดีเนาะ แล้วก็ทานี้ให้แม่ด้วย กรีดอายไลเนอร์ด้วย เอาต่างหูอะไรให้คุณแม่ดีนะ อยู่ไหนอ่ะ แม่ไม่ชอบใส่ใหญ่เอาอันนี้ให้คุณแม่แล้วกันนะคะ แล้วเป็นสร้อยก็ให้คุณแม่เป็นอันนี้เป็นสี ขาวดีกว่า สวยจังเลยคุณแม่ของจ๋า ใส่กำไลให้คุณหรือว่านาฬิกาดีอ่ะ เอานาฬิกาดีกว่านะคะ ได้และชุดลำลองของคุณแม่เอ part หน้าจะเป็นคุณพ่อนะคะ นี่คือคุณแม่ สวยเวอร์ สวยกว่าตัวจริงอีกอ่ะ ครั้งนี้ไม่มีรูปให้ดูนะคะ สวยแล้ว ต่อไปเป็น โอ้ โอ้ แม่ไม่เคยใส่สั้น เป็นไปได้ยังไง <laughs> และชุดนี้มันดูผอมๆแห้งๆไปให้คุณแม่เป็นชุดนี้ดีกว่าค่ะ มันจะสวยขึ้นเนาะ อะไรเนี่ย <laughs> เค้กได้ ตลกอ่ะ แล้วไปแต่งหน้าให้คุณแม่ดีกว่านะคะ อุ้ยลืมเลือกตาให้คุณแม่เลยอ่ะ คุณแม่ตาไม่สวยเลยอ่ะ แม่จ๋าตาใหญ่หน่อยสิ โอ้ ทำไมสวยอย่างนี้อ่ะ แบ๊วมากเลยอ่ะคุณแม่ ให้แม่ยิ้มดีกว่านะคะ แม่เป็นคนที่ร่าเริงเนาะ ใส่ต่างหูเป็นซิมดีกว่าเป็นสีขาว จะไม่คุณแม่ปล่อยผมยกเว้นตอนนอนดีกว่านะคะ เป็นสร้อยก็สร้อยนี้แหละสีขาว เอ๊ะทำไมแม่ทำแบบนี้ ทำไมแม่สวยจัง เราจะมาลองดูชุดนี้กันดีกว่า อ๋อ จะเป็นชุดนอน แล้วก็ใส่ถุงมือให้คุณแม่ดีกว่า ใส่แหวนด้วย รองเท้าล่ะ ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะเราแค่สร้างซิม ถ้าเวลาเดินมันต้องเห็นอยู่แล้ว ชุดกีฬาเอาคุณแม่เลย เอาง่ายๆนี่แหละจบ คุณแม่เป็นคนที่ชอบสีขาวด้วยค่ะ แล้วหนูจะเป็นคนที่ชอบสองสีคือสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ แค่นี้แหละ สวยหมดละ เหลือแค่รองเท้า เอาอันนี้ดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ต่อไปเป็นชุดนอน หุ่นคุณแม่ slender มากเลยอะ ปกติแม่ไม่ใช่แบบนี้นะ ประมาณนี้แหละ อุ้ย เดี๋ยวตรงนี้มันอ้วนไปให้ผอมนิดนึง แล้วแม่ก็จะใส่นะคะ แต่ความจริงแล้วแม่ไม่ได้ใส่นะคะ เราไปชุดไหนนอนดีนะ เอาอันไหนดีอ่ะ เอาชุดนี้ให้คุณแม่ใส่นอนดีกว่านะคะ แค่นี้แหละ อ้อ นอนก็ใส่ผมนี้ได้แหละเนาะ ชุดปาร์ตี้ โอ้ มันช่างกระไรอยู่ ให้แม่ใส่เสื้อที่มันมิดชิดกว่านี้ดีกว่าค่ะ ชุดไปงานปาร์ตี้แม่ไม่ได้ใส่อะไรมากหรอกนะคะ อะไรดีอ่ะ ชุดนี้ดีกว่า เป็นผู้ใหญ่ดี แล้วแว่นตาเนี่ยสิไม่ต้องใส่ไปเลยคุณแม่ แค่นี้แหละ เอ้า ลืมเลย โอปะคนสุขภาพดีดีกว่า อ้าวสวยหมดแล้วค่ะ เหลือแค่รองเท้า กดผิดอ่ะ ยอมให้แม่ใส่รองเท้าส้นสูงวันหนึ่ง เดี๋ยวซิมนี่แหละ เพราะถ้าแม่ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ แม่จะปวดหลัง เพราะว่า แม่เคยตกรถไฟมาก่อน เป็นคลิปที่สั้นจริงๆ นี่ก็9นาที14วินาทีนะคะ ก็นี่ก็ คุณแม่ของเราสวยมากแล้ว อย่าลืมเลือกท่าเดินให้ท่านด้วยนะคะ เรามาเลือกท่าเดินให้คุณแม่กันเถอะค่ะ เป็นท่านี้ดีกว่าเนาะ ก็นี่ก็9 นาที 36 วินาทีก็บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ รักนะจากดีแท็กอ่ะ ไม่ใช่ละ บ๊ายบาย ฉันจะคิดถึงเธอยามที่เธออยู่นะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันพันหน้านะคะ เป็นห่วงนะ